สวัสดีค่ะ ก็วันนี้นะคะมดจะมาพูดคุยเกี่ยวกับการดูแลผมอีกแล้วค่ะ แต่ไม่ใช่การดูแลผมแบบ ทำผมหรือว่าการบำรุงแบบแบบแบบทั่วไปนะคะ อันนี้เป็นการบำรุงพิเศษค่ะ ซึ่งมันจะเป็นการทำ ดี ไอ วาย ในการดูแลผมของเราเนี่ยค่ะ ซึ่งผมของมดเนี่ยนะคะ เป็นผมที่แบบทำสีบ่อยแล้วก็จะแห้งเสีย ฉะนั้นมดก็เลยจะทำการอบไอน้ำผมค่ะ ด้วยวันนี้นะคะ นี่นี่คืออุปกรณ์ อุปกรณ์ของมดนะคะ เป็นหมวกอบไอน้ำ เอ่อ lesasha นะคะ ก็เดี๋ยว เดี๋ยวเราก็จะปฏิบัติการกันเลยนะ สูตรที่มดคิดขึ้นมานะคะ ร่วมกับผลิตภัณฑ์ของ lesasha เนี่ยก็จะมีเป็นการหมักผมด้วยโยเกิร์ตค่ะ ซึ่งมดจะใช้ไข่แดงนะคะ อันนี้ไข่แดงหนึ่งฟอง แล้วก็เลือกโยเกิร์ตนะคะ ซึ่งมดเลือกเป็นรส original เลยนะ มันมดว่ามันแบบ จะได้ไม่ จริงๆมันใช้ อะไรก็ได้นะคะ รสอะไรก็ได้ จะเป็นผลไม้รวมสตรอเบอรี่หรืออะไรก็ได้ แต่ว่ามดว่ารสนี้มัน มันไม่มีเขาเรียกอะไรอะ ซากผลไม้อะมาติดหัวดีนะคะ ก็เทผสมรวมกัน เดี๋ยวขอเทข้างล่างแล้วกัน มันจะได้ไม่ไม่เลอะมาก คือที่มดใช้โยเกิร์ตนะคะ เพราะว่าโยเกิร์ตเนี่ยเขามีโปรตีน แล้วก็มี เอนไซม์จากนมนะคะ เดี๋ยวเราใช้ใช้หมดกระป๋องเลยนะ มันจะทำให้ผมเนี่ยค่ะนุ่มสวยแล้วก็ไม่ชี้ฟู คือเหมาะกับคนที่แบบ ผมแห้งนะคะ อันนี้ก็คือเมื่อกี้มดเทหมดเลยนะคะ แล้วก็ ทำให้แบบ เขาเรียกอะไรอ่ะ เป็นการบำรุงบำรุงแบบล้ำลึก เป็นการ ดี ไอ วาย อ่ะ เทเข้ามาก็จะได้ประมาณนี้ แล้วมดใช้อันนี้ค่ะ คือเขาเป็น อ่า เขาเรียกอะไร เซรั่มนะคะ เซรั่มบำรุงสูตรพิเศษของของ lesasha เขา เราก็เด็ด หัวแบบนี้ เดี๋ยวนะ เด็ดปุ๊บ แล้วก็เดี๋ยวบีบเข้าไปค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตเด็ดข้างล่าง กลัว กลัว กลัวมัน มันเลอะนี่นะ อ่า เนี่ยค่ะ พอเด็ดปากหัวเปิดใช่ไหมคะ ก็บีบ นี่เห็นไหม อ่า นี่นะคะ นี่ ใส่เข้าไปให้หมดเลยนะคะ อันนี้สีชมพูหรือแบบนี้นะคะ เขาจะเป็น เซรั่มสูตรโยเกิร์ต มดก็เลยเอามาใช้ กับโยเกิร์ตซะเลย กลิ่นก็จะกลิ่นหอมเป็นกลิ่นโยเกิร์ตเลยค่ะ แล้วก็ ปฏิบัติการกวนนะคะ นี่น่าทานไหม มันกลายเป็นสีแบบเหลืองเหลืองไข่ๆมาก ไม่ต้องตีจน จนขึ้นขึ้นฟูมากก็ได้นะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ คือให้เข้ากันนะคะ หลังจากนั้น ลงเลยค่ะ มดใช้วิธีจุ่มก่อนนะ
Tell me what you what you wanna. Tell me what you what you wanna. You really wanna. Come on, you what you what you really that you wanna. Oh, come on, you what you got to say. 리듬에 pop with you today. Come on, you what you got to say. 리듬에 pop with you.
ค่ะพอเราหมักเข้าไปจนหมดแล้วนะคะ จนทั่วพื้นทั่วศีรษะแล้วนะคะ แล้วก็สวมหมวก เป็นหมวกใยสังเคราะห์นะคะ แบบนี้ สวมแล้วก็เก็บไปให้เรียบร้อยค่ะ ค่ะ เก็บผมเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็หยิบหมวกอบไอน้ำของ lesasha สวม ก็เสียบปลั๊กเรียบร้อยก็สวมทับเข้าไปค่ะ นี่ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ลูดซ้ายเข้าไปให้ติด ติดแบบติดอยู่ คือแบบไม่ให้หลุดอะค่ะ ติดประมาณนี้ แล้วก็ตรงนี้นะคะ มันก็จะเป็นการเปิดแบบ มันได้มีทั้งระดับต่ำ ระดับกลาง แล้วก็ระดับสูง ก็เปิดให้ไฟแดงขึ้นค่ะ มดจะปรับไปเป็นระดับ ไฮ ก็คือสูงที่สุดนะคะ เพราะว่าเราต้องการการดูแลที่ล้ำลึก แล้วก็ไหนๆก็ไหนๆแล้วเราทำแบบนี้ ผมมดก็ทำสีมาเยอะ ก็มีการแห้งบ้าง ก็บำรุงเข้าไปแบบนี้ค่ะ มันจะได้ได้ประสิทธิภาพเต็มที่นะคะ มดก็เลือก ไฮ เลยละกัน แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ สิบห้า นาทีค่ะ พอ สิบห้า นาทีปุ๊บก็เอาออก แล้วก็ขยำเอามือขยำขยำนิดนึง แล้วก็ไปล้างออก แล้วก็เซ็ตผมได้ตามต้องการนะคะ ก็ยังไงลองเอาไปทำกันดูค่ะ เพราะว่าการดูแลตัวเองนะคะ ไม่จำเป็นว่าต้องออกไปให้ใครดูแลนอกบ้าน ดูแลตัวเองที่บ้านเนี่ย ดีที่สุดแล้ว ประหยัดการเดินทางด้วย แล้วก็สวยเองได้ด้วยนะคะ ก็ยังไงก็ขอบคุณมากๆค่ะที่ติดตาม สวัสดีค่ะ
Let's get this started.